เงียบ
จักรวาลเอาควง ที่เคยห่วงยังตามหาความเมตตาบ่ลาเลือน เปลี่ยนไหลลืมห่าง ยังมีทางพอเที่ยวใด เป็นเคยส่งแรงใจมาได้ดอกงานจริง เวลาผ่านไปหลายปี ก็ยังของซื้อเสียมบ่เคยห่างดอกห่างง่าย กว่าคุณเป็นพี่น้องอาย ที่เคยนายยังตามหา กว่าคุณตากว่าคุณลุงเพื่อนฝูงที่เคยใส่ พวงมาลัยที่เคยให้ ทางเรนแก่ลำกลาง บรรลบลำสิตั้งทาง ลำนิทานบ่ซ้ำเลือนมาเฮียงใกล้บัดหาเอา บ่ให้คือคำเพิ่นเบา ลำเรื่องเก่าจนชินหูเป็นฟังดูจนชินชา บ่อ่านหานิทานเยี่ยม คือจังเลงไงเศร้า อาหารกินบ่ซ้ำเก่า ต้มปลาเผาแตงใบกระโพ ให้ดอกมอน โคง หันเข้ามาบรรจอจอ ลูกสายพอ บ่ยอมมีลาบดีในท่านคำสิต้องลำให้มันเจ็บ คะแนนเต็มยังรอย เส้นผู้นั่งรอคอย อย่ามัวปล่อย อย่ามัวด่าง เอาแต่บอนเลวันด่าง ยังเป็นเบาซ้ำน้อยจนเลยก้าวเป็นเบา กว่าพวกเงินเข้าแลกน้ำตาคูนตำดำหมอ บ่มีเงินคำกอง ดังทองคำจริง อกใจเด้เหือนสั้นห่างบ่มีตา สิได้ไหม โหลมหนาวพัดไก่บ่มีผ้าดอกห่มนอน เสื้อกระปืนเก่าซ้ำเลี้ยงคำได้นอนหูกจังเหม็นพอ ละมันถูกผัวเมียขายปืนเลี้ยง อายเสียไหนกระทนกัน บางคืนนางลำพัน น้ำตา กัน จนข้างสูง เลวตาใหญ่เป็นหนุ่ม พ่อเมียฟ้าตำต่อย เพื่อนน้อย อยู่ห้องน้ำ นี่น้อง โอ้ย คือเป็นคนตัวคนยากมันคือลำบากแท้เนาะนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยมาแต่หน้าใหม่ๆมาแต่วานเขา เกิดเนี่ยบ่เกิดเนี่ยบัดนี้พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ยพูน่ะ มันคือเป็นจังซี่เนาะเห็นหน้าปีนี้เนาะบัดนี้เรวัตบัดนี้
หลวงพี่เลวัต หลวงพี่เลวัตคะ
หรือเอื้อนแล้วบัดนี้
หลวงพี่เลวัตได้ยินเสียงลาวดีบ่คะ
เอาแม่ขาวมาแต่ไหนอีกมาที่นี่
หลวงพี่เลวัตจำลาวดีบ่ได้ติ
โอ้ยบ่เป็นยาเมื่อกินบ่เนาะบัดนี้
หลวงพี่เลวัต ให้ลาวดีถามจะคำนะคะ
มาแต่ใส่ถามมันยังอีกข่อยมาแต่บ้านเขามีเมื่อยนี่แม่
คือจังว่าหลวงพี่เลวัตบวชเป็นหลวงพี่เป็นพระแล้วเป็นยังจังใส่เสื้อลายสกอตผ้าขาวม้ามัดเอวจังซี่
โอ้ย เป็นตานายเลย โอ้ย เรวัตตะยุคสมัยใหม่ยุคโซเชียล
หลวงพี่เลวัตจำลีลาวดีบ่ได้อีหลีติ
โอ้ยบ่เคยหัวจักกันกับลีลาวดีจ้าเทื่อ
หลวงพี่เลวัตหนีมาบ่เข้าใจลีลาวดี มื้อนี้ลีลาวดีสิมาเว้าความในใจให้หลวงพี่ฟังกับหลวงพี่เลวัต
เมื่อจะคำนองมันนี่ก็เป็นวันพาวันสีก็ได้ใส่สีขาวเนาะนี่เนาะ
หลวงพี่เลวัตจำลีลาวดีบ่ได้อีหลี
บ่จำบ่ได้ข่อยจำบ่ได้ข่อยจำบ่ได้ข่อยเห็นแต่เมื่ออยู่นี่ไปบ้านเขามาเขาง่ายบ่ได้กินอยู่
หลวงพี่สั่งหม่อมน้อง บ่เลี้ยวสร้างขึ้นหลัง
โอ้ย ใส่ชุดกับส้มผมจะบ่เข้ากันเด้อมาเนี่ย
สร้างอีหยังจังสร้าง ข้า บ่จมสายใยไว้
เรวตะคนนี้บ่เคยหัวจักลีลาวดี นาจังสีบ่เคยหัวจัก
หลวงพี่จำลีลาวดีบ่ได้
ทรงผมทรงเขาก็บ่เคยหัวจักทรงหยังนี่ทรงนี่
หลวงพี่คือลาสมัยนี้ละเผอิญบัดส้มดำดง แต่วันลีลาวดีมื้อนี้เป็นดำถาวร
ดำดง โอ้ พวกผัวมานอกพอดีนอน
หลวงพี่เรียกว่า
ออกจากบ้านข่อยไปเลยไปข่อยเมื่อยข่อยเมื่อยเขาง่ายว่าได้กินอยู่
หลวง พี่ขาอย่าเป่าหาย
อารมณ์เสียแต่เศร้าแต่ดอกมื้อนี้เนาะ
เปิดได้
ไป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 
ลาวดี นางนี่มาเป็นมิตรบ่ได้มาปองรัก สั่งนางหลาย
โอ้ปุ่นสั้นนี่ก็สั้นหลายอยู่สั้นบ่อยากเห็นหน้าพุ่นล่ะ
จนบ่ยอมมาเห็นหน้า เอาจบก่อนสิอัดไหม
อันผมมันขอเดี๋ยว
ขอก่อนค่ะ